ฝันคืนวันที่เจ็ดจ้ะแมนลงไปแล้ว
เราลงไปแล้วเนาะ แล้ว เพราะบางคนก็จะบ่เห็นเนาะ
ค่ะ
เราเราลงไปแล้วแล้วบัดทีนี้อั่นกลางคืนมานั่นฝันเห็นคนตายเดะ
อืม
เออเราซื้อไว้แล้วนะฝันเห็นคนตายแล้วบัดทีนี้เอ้าคือฝันเห็นคนตายให้ว่าให้ฝันว่าหอบเงินหอบหยังจั่งซั้นแหมอั่นเจ้าของจมเนาะบัดทีนี้คืนสองมาก็เลยมาฝันฝันเห็นคนตายอีกเดะ
ค่ะ
ฝันเห็นคนตายแล้วบัดทีนี้เจ้าของอั่นก็สิเห็นคนตายเจ้าของไปเลาะหาซื้อที่ไว้พะนะในความฝันนั่น
ครับ แต่ความฝันของมาดามถ้าฝันแบบนี้จะเป็นจังไหนมาดาม
ไปซื้อที่ อันก็สิบ่เข้าคืองวดสี่หกบ่
อืม
เพราะว่างวดสี่หกนั่นก็ฝันฝันไปซื้อที่ไว้เดะ
ครับ
ฝันน่ะ
งวดนี้จะไปซื้อที่คือเก่าอยู่บ่ครับ
แม่นค่ะฝันไปซื้อที่คืนสองนั่นแต่ว่าคืนแรกอะฝันเห็นคนตายคืนแรกนั่นคืนสองมานั่นฝันว่าไปซื้อที่กับเห็นคนตาย
ครับ
ค่ะ
เออ
แสดงว่าเลขปูเพิ่นให้มานี่
ประมาณนั้น
ยังอยู่ตัวเดิมบ่ครับหรือว่าตีเป็นตัวอื่น
ก็คิดว่าตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้คือเก่า
แม่นค่ะ
ครับ
เจ้าของซื้อไว้เดะ
เพราะว่ามาดามนี่ว่า หลังจากที่ฝันได้ตัวเลขแล้วมาดามว่าให้ท่านอยากให้ชัวร์ก็คือต้องให้หยิบลอตเตอรี่มาก่อนแล้วค่อยมาฝันอีก
แม่นค่ะ
มันสิได้บ่ได้มันสิรู้จุดจุดจุดนี้จุด
เพราะว่าตอนนั้นพากันมาวันที่แปดเนาะ
ค่ะ
ฝันคืนวันที่เจ็ดฝันออกพรรษาคืนออกพรรษา
อันฝันขึ้นออกพรรษาฝันว่าจังใดค่ะ เพราะว่าบางคนมันก็บ่ทันได้ฟัง
อันฝันไปอั่นฝันไปบ้านเก่านี่ล่ะค่ะแบบเขาเจ้าโสกันแหมเขาเจ้าเว้ากันเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะบัดทีนี้คล้ายๆว่าอั่นบัดเราใกล้สิตื่นเนาะเพิ่นก็ฮ้องมาว่าหกห้าหกเจ็ดนะ
อืม
เออ
ฮ้องเสียงดังบ่ค่ะ
ก็หกห้าหกเจ็ดนะเราก็ได้ยินเราก็ตื่นเลยจั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
ก็เช้าตื่นเช้านะหกโมง
หลังออกพรรษาไปเวียนเทียนกลับมา
ได้ยินเสียงเขาตะโกนร้องบอกหกห้าหกเจ็ดแล้วก็ตื่นเลย
แม่นค่ะ
อืม
อั่นงวดก่อนน่ะเสียดายอยู่เดะอั่นเราไปย้ำแต่หนึ่งศูนย์พู้นเนาะ
แมน
แม่น
แต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นปริศนาจักหน่อยเด้ออั่นตอนที่อั่นเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์บ่เราบัดเอาแต่หนึ่งศูนย์เพราะว่าคืนแรกเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์คืนสองก็มีก็มีเว้าอยู่เดะว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แต่ว่ามาเจ็ดเจ็ดเนาะเราบ่ได้ว่าเจ็ดเจ็ดกับอั่นเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นเลขสูตรเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์กับศูนย์ศูนย์แต่ว่างวดนี้นั่นห้ามาหลายเลขสูตรนั่นห้า
ห้า
แม่นห้ากับศูนย์สองตัวมาหลาย
ห้ากับศูนย์
ห้ากับศูนย์
ห้าห้ากับศูนย์
เลขศูนย์ห้ากับศูนย์เอาเป็นวิ่งบ่ วิ่งห้าวิ่งศูนย์
แม่นค่ะสำหรับคนนั่น
คนมักวิ่งเนาะ
แต่ว่าบัดเจ้าของแต่ว่าเจ้าของฝันนั่นมีหกห้ากับหกเจ็ด
หกห้ากับหกเจ็ด
แม่นเจ้าของมักก็สิมี เจ็ดหกห้า ห้าหกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ผู้ใดมักศูนย์ก็เอาใส่ศูนย์หกเจ็ดศูนย์หกห้า
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่ามาเอางวดก่อนนั่นให้แต่ห้า ห้าหกเจ็ด เอาห้าใส่มันก็สิ
ห้าหกเจ็ด
กลับ เจ้าของซื้อไว้ตอนกลางคืนมาก็ เอ้า คอยฝันว่าหอบเงินหอบหยังมันบัดฝันเห็นแต่คนตายบัดทีนี้ เออขึ้นเอ้าคือฝันเห็นคนตายคือว่าฝันว่าหอบเงินหอบหยังนะ
จ้ะ
ขึ้นสองมาอีกมาฝันว่าไปซื้อที่ ซื้อที่แล้วบัดทีนี้ก็มีคนตายเขาเจ้าฮ้องว่าคนตายอิหยังซี้นะ
อืม
ก็เลยว่าฮ้วย บ่แม่นบ่เพราะว่า
ได้เลขมาแล้วฝัน
ตอนที่เจ้าของ
คนตายเลขมันตายตัวแล้วบ่
ตอนที่สี่หกนั่นก็ฝันว่าไปซื้อที่เดะ หอบเงินไปซื้อที่
อืม
ระวังสองตัวนั่นแล้วก็ปั่นตัวเก่าหนึ่งศูนย์นั่นเจ้าของตามไว้นั่น
อืม
แต่ว่าที่มาฝันใหม่มีหกห้ากับหกเจ็ด
หกห้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
แม่นค่ะ
แล้วก็อย่าลืมหนึ่งศูนย์บอกมาดาม
แม่นค่ะหนึ่งศูนย์ตัวเก่าข่อยนำอยู่ สวัสดีค่ะ ลูกค้าบ่
เลขตายตัวแล้วแหละเลข
ลูกค้ามาซื้อของ
โอ้ยลูกค้ากาแฟมา
อ่ะเดี๋ยว อ่ะไปส่ง
ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไปก่อนไปก่อนจ้ะ
ไปส่งให้เขาก่อนมาดาม
จ้ะตาเด้อค่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะ อ่ะ
ว่าจะได้ก็มาดาม
หกห้า
หกห้า
เออเพิ่นเว้ามาเพิ่นเว้าหกห้าหกเจ็ดเพิ่นว่า อ่ะลองเบิ่งเด้อ
อันนี้เขียนให้นะคะเอฟซีในความฝันหกห้าหกเจ็ด
อิหยังก่อเหรอ จ้ะสองตัวนี่บ่มากะอย่าเพิ่งมานี่เด้ออิหยังก่อ
เอาสองตัวปูมาบอกแบบนี้บ่
หกห้าหกเจ็ด
เนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
มาดามเรว่ากันสองโตสองคู่นี่บ่มา บ่ต้องมาพ้อ
บ่ต้องมา
อย่าอย่า
กัน
พ้อกัน
พ้อหน้ากันนี่ <laughs> อย่า
หายมาซื้อกาแฟซื้อได้อยู่เด้อครับเด้อ
โอ้ยเพิ่นก็สิอยากให้มาพ้อล่ะแหมเนาะเพิ่นบ่แพงเด้
ว่าจะได้ก็มาดามว่าไม่กันเด้อ
เพิ่นก็สิอยากให้มาพ้อกันล่ะแหม
ถ้าสองตัวนี้
บ่มาอย่ามาพ้อหน้ากัน <laughs> บ่ไปโตนน้ำคือเพิ่นดอก <laughs> เออ
ไปบ่เป็นเลยบาทนี้พี่น้องเลย
บ่ไปโตนน้ำคือเพิ่นเด้อ
หิวน้ำก็บ่ได้มาซื้อตอนไหนเกียตัง
อะ
แสดงว่าความมั่นใจนี่มาดามมั่นใจว่าสองตัวนี้ต้องออก
โอ้ยมั่นใจอยู่เดะเพราะว่าซื้อไว้แล้ว ซื้อซื้อไว้แล้วนั่น ฝันเห็นคนตายไหม
ค่ะ
ฝันเห็นคนตายและการ ฝันว่าไปซื้อที่ไว้
สามโตมักตัวใดก็ค่ะมาดามเขียนสามโตลง
อันสามตัวที่เราลงไปนั่นมักห้า เอาห้าใส่
ห้า ห้าหกห้า
ห้ากับศูนย์เด้อ
ห้ากับศูนย์
ห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดบอก
แม่นค่ะ จะเอาห้าใส่หรือเอาอันศูนย์ใส่ก็ได้เขียนไว้เนาะคือสิตัวน้อยแท้
เอาตัวน้อยก็ได้ครับเพิ่นแนมเห็นอยู่หรอกครับ
เนาะ
ให้มาดามเว้าดังๆเพิ่น
เอาเลขห้าใส่นะ
แต่ว่ามักคักๆ
ก็จะ
คะหลัก
นั่นเอาห้าแต่
ครับ
ร้อย
ว่าอย่าลืมตามตัวเก่าเด้อ
ครับ
ตัวเดิมนั่นตัวเดิมนั่นศูนย์นั่น
ห้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์
มารอลุ้นตัวที่สามนะครับ
แม่น อันนี้อันนี้ตัวเดิมตามอยู่เจ้าของตาม
วงกลมไว้โลด
เพราะว่าหมดน้ำลายนะ
เอานั่นละสามตัวเขียนลงหาละมาดามเรียงลงไปหันเลย
แม่นค่ะ อันนี้อันอันนี้มัก อันนี้เอาตัวที่เจ้าของมักคักๆเนาะเจ้าของมักคักๆนี่คือตัวนี้
ค่ะ
ห้าหกเจ็ด
นี่
โตมาดามเล่มาก
แม่น
มักคักคักๆตัวใดค่ะ
แม่นค่ะ นี่สามตัวนี่มักตัวนี้
ห้าหกเจ็ด
แม่นเพราะว่าถ้าตัดมันก็สิถือสองตัวนี่นี่
ครับอยู่ใน
ที่เจ้าของซื้อไว้
ครับ
เจ้าของบ่ได้ซื้อกลับหัวไปเลยเด้ แต่ว่าผู้ใดกลับหัวไว้ก็ได้เก้าห้าหรือเก้าเจ็ดจังสี่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าที่เจ้าของซื้อไว้แล้วฝันนั่นมีแค่สมีแค่สามตัวนี่ที่ซื้อไว้ เนี่ย
มีหกห้าหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์
แม่นค่ะ นี่นี่นี่ที่ซื้อไว้นี่
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งศูนย์นี่เป็นตัวเก่าตาม
ตาม
เจ้าของตามซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่น
ปูมาบอกลืมบ่ได้บ่ครับหนึ่งศูนย์
แม่นค่ะ ตามไว้ก็แต่ว่าตามบ่หลายดอกแต่แต่ว่าที่มักหลายน่ะมีสองตัวนี่
แต่ปูคนสัญญาว่า
เพราะว่าออกพรรษาแหมคืนวันที่เจ็ดแหม
ครับ
ค่ะ
บ่ได้คิดว่าจะฝันเด้โอ้ย อันเพิ่นให้มาแบบบ่บ่ตรงคักกันนะงวดเมื่อกี้นี่ก็เลยโอ้เพิ่นคือสิบ่มาให้ดอก
ค่ะ
อืม
บัดทีนี้วันที่เจ็ดมาเนาะจังได๋มาฝันเนาะฝันไปบ้านเก่าๆ
เพิ่นก็บอกคือเก่าบ่ครับ
แม่นค่ะบอกคือเก่า
ฝันไปบ้านเก่า
นอกจากว่า เลขจะเคลื่อนบ่ก็ไปวิเคราะห์เอาเนาะแต่ว่าข้อยว่าบ่เคลื่อนเนาะเพราะว่าฝันว่าไปซื้อไปซื้อที่มาสูตรเดียวกันกับสี่หกเลย
ครับ
ตอนสี่หกนั่นก็ฝันว่าไปซื้อที่ไว้จังซี้นะแต่ว่าอันนั้นก็สิข้างนั้นฝันว่าหอบมีหอบเงินพร้อม
มันได้หอบเอานะ
อืม
แม่นได้หอบ
แบบนี้พอแล้วเนาะ
อ่ะ
นี่คือ
นะ
ความฝันเนาะความฝันมาดาม
บ่หลายโตนะครับ
จะเอาตัวเลขว่างไว้ก่อน
เล งวด ที่สิบหกตุลาหกแปดเด้อค่ะ
เลขว่างแล้ว โอ้ย